ครับท่านผู้ชมครับ บัดนี้เราก็มาถึงตรงที่ตัดไม้ใช่ไหมครับพี่ดำ
ครับ ที่
วันนี้ตัดไม้ที่ที่บ้านไหนนะฮะ
ที่บ้านนาพระครับ
บ้านนาพระ
เมื่อเมื่อกี้เราเราคือเราไปดูจากที่
บ้านนาพระครับ
ที่เขาทำโครงสร้างใช่ไหมครับโครงสร้างที่จะติดตะเกียงเนาะแต่ว่าไม้ไผ่
ครับอยู่อยู่ตรง ครับ
ที่จะทำโครงสร้างตัวเรือ
ที่จะเป็นเป็นเป็นนั่งร้านนะครับเป็นตัวเรือนะครับ
อืม ครับ ทีนี้เรามาดูที่มาว่าชาวบ้านเข้ามาจากไหน
ครับ
คือคือโดยโดยปกติแล้วนี่ไม้ไผ่พวกนี้นี่เราเอามานี่เราได้รับการบริจาคจากชาวบ้านหรือว่าต้องซื้อพี่ดำ
บางบางที่ก็คือ อย่าพูดว่าซื้อเลยนะครับเป็นการให้มากกว่านะครับแต่เราก็มีบางที่เราก็มีน้ำใจนะครับอย่างของโรงเรียนนี่เราก็ต้องช่วย สนับสนุนช่วยเหลือ
เป็นน้ำใจสนับสนุนให้กับโรงเรียนก็คือใครมีก็จะเอามาร่วมกันเนาะ
เป็นครับ ให้ไปด้วย ครับ
มาร่วมกัน
ก็คือคนที่คนที่เขาจะให้นะคนที่มีไม้นะเขาจะให้
ครับ
ทีมงานเราจะไปตัดเองไปเอาเองนะครับ
อืม ครับอืม
ไปตัดเอาเองทั้งหมดนะครับ
เดี๋ยวบรรยากาศนะ
ตรงตรงนี้ตรงนี้คือที่ที่ไหนครับพี่ดำ
ที่โรงเรียนบ้านพระนะครับ
อ๋อวันวันนี้เป็นคิว
โรงเรียนบ้านนาพระ
ครับวันนี้ครับ
ของโรงเรียนบ้านนาพระ ที่เขาโปะไว้หลังโรงเรียนเนาะ
อ๋อ
ครับครับ
วันนี้เนี่ยมีมีใครมั่งที่มาช่วยกันตัด
เป็น
ที่พี่ดำมองเห็นนะครับมี
ส่วนมากเนี่ยจะเป็นทีมงานพลสนะครับก็คือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ
พลส ครับแล้วก็มีอาสาสมัคร
ครับ
ก็
ส่วนมากเป็นพลสนะครับทั้งหมดนะครับนี่คืออย่างนี้ท่าน
เป็นพลส
อ๋อคุณลุงสวัสดีครับ
นี้ครับเป็น
คุณลุงสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็น
ครับ
ประธานประธานครับประธานชมรมพลส
ประธานนะครับเป็นประธานพลส
แนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อย
รายงานตัวด้วยครับ
ผมประธานชมรมพลส อำเภอนาว่าครับ
ชื่อชื่อ
ชื่อนายวารีอุสาพรมครับ
ครับ
แล้วกำลังจะเตรียมเตรียมการตัดไม้จะจัดทำเรือไฟ วันนี้เนี่ย
ครับ
คือคือไม้นี่ได้ได้มาจากไหนวันนี้เนี่ยเอามาจากไหนครับ
เพราะว่า จากโรงเรียนนี่แหละครับท่านครูเขาครับบริจาคให้ก็เลยมันมีทำ
บริบริจาคนะครับ
เตรียมจะทำขยง นั่งร้าน
นั่งร้านเพื่อที่จะไปติด
ความสูงคือประมาณ ไอ้สัญลักษณ์ของอำเภอนาว่าเนี่ยคือเป็นวัดธาตุประสิทธิ์ ก็สัญลักษณ์ความสูงประมาณสิบแปดเมตรได้
แปดสิบเก้าเมตรครับ
ครับ ความยาวประมาณหกสิบเมตร ใช้งบประมาณพอสมควร
อืม เดี๋ยวให้คุณลุงพาพาไปดูเลยดีกว่าครับ
คือ ครับ
อ่าพาไปดูเลย
พาไปดูเลยดีกว่าว่าบรรยากาศข้างในเป็นยังไงกัน
ธรรมชาติบรรยากาศในการที่ทำงานร่วมกันระหว่าง
อ่า
พลสชาวบ้านแล้วก็
ครับ
หลายๆท่านที่เข้ามาร่วมกัน
ให้ความร่วมมือเนาะ
เชิญครับท่านผู้ชมครับ
ครับครับ
อ๋อแพ
ตัวแพนะครับ
ครับ
เราใช้ไม้ไผ่ตัวนั้น
ห้าร้อยลำ
ไม้ไผ่ลำใหญ่ๆ
ครับ
ครับแล้วมัดแพแล้วตอนพอเราทำรถขยงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลองถังเข้าไปถังแดงถังอะไรเข้าไปประมาณสองร้อยถัง
ครับ ครับ
เพื่อจะได้ให้มัน ยึดน้ำหนัก
ครับครับ
ถ่วงน้ำหนัก เพื่อเราจะขึ้นแผงเหล็กแผงอะไรเป็นลายดอกลาย
อืม ครับ
พระธาตุประสิทธิ์ลายไอ้ ปีนี้คิดว่าเอารูปไอ้รูปของพระสังฆราชร้อยปี
อ่า ครับครับครับวันนี้รายละเอียดต้นๆเนี่ยพี่ดำได้พาไปดูแล้วแต่วันนี้เนี่ยทางเราได้มาดูความร่วมมือร่วมใจระหว่างชาวบ้านของของนาว่าของเรา
ปี โอ้ กำลังพลส สมาชิกอสพลส
เบื้องหลังเลยครับผมถ่ายเบื้องหลังเลย
ครับเป็นเบื้องหลังเลยซึ่งไม่เคยทำที่ไหนนะคุณลุง
ครับ
ทางทีมงานของเราเนี่ยทำที่นาว่าเป็นครั้งแรกเลยครับเรื่องนี้
มาดูว่าก่อนที่จะเป็นเรือ
ครับ
อ่าก่อนที่จะเป็นเรือไฟนี่เป็นยังไง
ไฟ ต้องลุยกันขนาดไหนนี่
ครับผม
ก็ตั้งแต่ ปี สองหกสองเจ็ดมั้ง
ครับ
เริ่มทำมาตลอดเลย คือผมเป็นวสก็เป็นมาตั้งแต่สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดเนาะ ก็เลยทำมาเลยเมื่อก่อนนั้นจะเป็นเทศบาลเป็น ไอ้เมื่อก่อนยังเป็นสุขาอยู่เนาะ พวกครูอาจารย์ครูในโรงเรียน
ครับ
แล้วก็เป็น
พี่ดำมายืนตรงนี้
พนักงานน่ะนี่ สุขานี่ทำร่วมกัน
อืม
ก็ต่อมาเรื่อยๆทีนี้บัดบัดต่อมาต่อมามันกำลังทางนั้นไม่พอ
ดูดูดูกล้องนิดนึง
ก็เลย จัดให้กำลังพลสสมาชิกอสร่วมมือกัน
ครับ
คือในอำเภอมาแต่ละอำเภอต้องเป็นประเพณี
ครับ
ต้องจัดทำไม่ทำก็ไม่ได้
คือพูดง่ายๆว่าถ้าไม่ให้ทำนี่งอนนะท่านเถอะ
ครับ
เออไม่
ก็มันก็ไม่เหมือนเพื่อนไม่เหมือนเขานะทั้งทั้งจังหวัดนครพนมนี่คือไม่มีอะไร
ครับ ครับ
มีแต่ประเพณีไหลเรือไฟ แค่นั้นก็
อืม
ร่วมแรงร่วมใจกันทำหมดทั้งทุกอำเภอเลย
กี่ปีแล้วที่คุณลุงได้ร่วมร่วมทำเรือไฟมาเนี่ยครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ตอนนี้ก็ห้าหกแล้วเท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ด
ครับสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดเป็นต้นมา
ครับ
ตอนนี้ห้าหกแล้ว
มี ได้มีส่วนเกี่ยวข้องมาโดยตลอด
ครับ ผมนี่ไม่เคยลาไม่เคยขาด
อ๋อ อือฮึ
เออไม่ป่วย
ครับ
ถ้าป่วยก็ไปเนี่ย
มีสินจ้างรางวัลอะไรไหมครับคุณลุง
ไม่มีครับไม่มีมีแต่กำลัง
ไม่มีใช่ไหมมาด้วยความเต็มใจ
ครับมาด้วยความอยากมาเลย
เอ่อข้าวน้ำอาหารก็หามา
ก็แผ่กันไปมาเอง
อ๋อ
แต่ละหมู่บ้านคืออย่างผมเป็นอยู่บ้านตะวันงวนผมมาผมก็สีมามารวมกันแต่ละหมู่บ้าน
ครับ
มารวมกันที่อำเภอ
ครับ
นี่ก็สิ้นเดือนนี่ก็ มีกะลามะพร้าวด้วย
ครับ
ที่เวลาเป็นประเพณีก็จะปล่อย
ลอยลอยกระทงสาย
กระทงสาย
เอ่อหน้าน้ำ
อ่
ใช้
แม่โขงมันจะไหล
าครับ
เป็นสายไหลเรือไฟไปเลย
ครับครับ
แล้วก็เรือไฟออกได้เวลาก็ปล่อยปล่อยปล่อย
แล้วลุงเนี่ยต้องได้เข้าไปที่จังหวัดด้วยไหม
ก็ไปครับ
ไป
ครับ
ไปทำโครงสร้างไปเลย
ทุกปีละทุกปีละเพราะว่าประธาน
อ๋อ อืมเป็นประธานแล้วก็ต้อง
ครับ ต้องไป
ทำโครงสร้างทำอะไรต่างๆว่างั้นเถอะ
ครับครับพวกแบบช่างก็
พี่ดำ
ครับพี่ดาวออกแบบ
อ่าพี่ดำเขาก็เมื่อเช้าผมไปดูพี่ดำเขาทำและรายละเอียดอะไรต่างๆเขาก็แนะนำมาพอดีก็มาดูขั้นตอนการร่วมมือร่วมใจให้กับชาวบ้าน
ก็ก็อย่างนี้เลยก็อย่างนี้
ก็ ก็เห็นพอดีท่านนายอำเภอวีระท่านก็บอกว่าวันนี้เป็นคิวของบ้านนาพระ
ครับ
นะครับบ้านนาพระก็บอกว่าเราก็จะจะเข้ามาดูซึ่งเป็นครั้งแรกจริงๆนะครับที่เราต้องเข้ามาเจาะถึงเบื้องลึกการกระทำในส่วน
โรงเรียนเขาบริจาคให้ ผมผมก็ครั้งแรกในชีวิตเลยนะ
อืม
ที่ที่ได้พูดกับ
ทางสื่อของเรา
กล้อง ครับ
ขับออกทีวี
ครับครับ
ครับก็
ครับ
วันนี้ประมาณกี่ลำครับคุณลุง
สามร้อยลำได้เนาะ
ครับวันนี้กะว่าจะถึงสามร้อยนะ
ก็ว่าสามร้อยลำเพราะว่าไม้นี่พันสองร้อย พันสองร้อยลำ
อืม
คือตอนนี้ไม้ขยงไม้ไอ้ ไอ้คัดไอ้นั่นมันขึ้นจะพอแล้วล่ะแล้วมันไปซื้อเสาขึ้นนั่งร้าน
ครับ
ความสูง
มันต้องใช้ไม้ใหญ่นะครับ
ขึ้นคือธาตุประสิทธิ์ของเราความสูงประมาณ
ใหญ่กว่านี้ อันนี้อันนี้ไม้นี่มันยัง
สิบแปดเมตรได้
ครับ
ตรงที่จะตั้งพระไอ้สังฆราชร้อยปีของเราอีกก็ ประมาณเท่าไหร่กี่เมตรความสูง
หกครับ
หกเมตรสิบหกเมตรเออพระธาตุประสิทธิ์สิบแปดเมตร
สิบหก สิบหกเมตร
ครับ
แต่สิบเก้าเมตรนั่นครับ
อื
ครับ
ม
ประมาณความยาวประมาณ
ก็ทีนี้พอเสร็จจากพวกนี้ถ้าเอาง่ายๆว่าถ้าเตรียมวันนี้เสร็จบ้านนาพระเสร็จไปไหนพี่ดำ
จะไปนาคูนเหรอ
นาคูนไกลไหมครับจากนี้ไปคุณลุง
จาก
นาว่านา
จาก
สิบสิบสอง
คูน
นาว่านาคูนนาว่านาคูนนี่นาว่านาคูนก็ประมาณสามสี่กิโล
โลได้เนาะสิบสองโลได้ สามโล
อ่าก็น้ำมันลุงอีกเหมือนเดิม
ครับ
โมไซค์ลุงเหมือนเดิม
ครับรถยนต์ก็เหมือนเดิม
ข้าวของเราเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
ไม่ได้คิดอะไร
ครับ
ถือว่างานนี้
อาหาร ทางทางทางชมรมทางไออำเภอของเราก็เป็นค่าอาหาร
อ๋อ
คือเงินของทุกปีคือเงินรางวัลคือเงินอะไรเนี่ยสะสมไว้บูรณะปีต่อไป
คำไม่ได้เรียกร้องว่าต้องออกมากินกันไม่ได้เลย
ครับไม่ได้เรื่องของไอ้นู่นนี่มาไทยนั้นกันนี่ไม่ เราร่วมแรงร่วมใจกันทำเลยด้วยความเต็มใจเลย
อืม ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของเรา
ครับครับถือว่าเป็นเพลงนี้ก็สร้างชื่อเสียงของอำเภอนาว่าของเรา
ครับ ครับ ครับผม
ถ้าได้ที่หนึ่งก็ยิ่งเอ้าอำเภอนาว่าได้ที่หนึ่งอย่างนี้นะ
ครับ ครับเดี๋ยวเราจะพาให้คุณลุงประธานพลสนะครับพาไปดูว่าคัดการคัดเลือกเอาไม้เนี่ยจะเอาลำขนาดไหนอะไรยังไงเนี่ยตามไปดูครับผมไปคุณลุงครับ
ครับ
เราก็จะมาดูวิธีการเลือกไม้ ที่จะเอาไปทำนั่งร้านแล้วก็ ตัวทะแยง
ครับ
ครับ
แย่งกันนั่งร้าน
ครับผมวิธีวิธีเลือกเลือกขนาดไหนครับคุณลุงครับ
ขนาดนี้แหละครับหนึ่งประมาณ
อ๋อลำลำ
ผ่าศูนย์กลางประมาณสองนิ้วครึ่งมั้งนี่
สองนิ้วครึ่ง
ครับขึ้นไป
ครับ ความยาวแล้วครับ
ความยาวประมาณสิบเมตรขึ้นครับ
สิบเมตรอ่าคัดอยู่ขนาดนี้
ครับสิบเมตรขึ้นคัดแล้วเนี่ยเป็นไม้เสาไม้
ก็ถือว่าเป็นเป็นไม้ที่พอสมควรแล้ว
ครับ
ขนาดความยาวขนาดนี้
เต็มขนาดนี้เต็มที่แล้วเนี่ย
ครับผม
เพราะว่ามันอาศัยหลายต้นหลายลำ
ครับ
ทำขึ้นไปเป็นระดับขึ้น
ครับ
สุดแล้วก็ต่ออีกนะขนาดสิบเมตรยังต่ออีก
อืม
พระธาตุประสิทธิ์นี่สิบแปดเมตรมันต้องไม้นี่มันไม่ถึงสิบแปดเมตรใช่ไหมแล้วก็ต่ออีกช่วงหนึ่ง
ครับผม ครับ
ขึ้นนั่งร้านเฉพาะพนักงานเขาไต่ไปมา
ครับ
ติดตะเกียง เวลาเราติดดอกตะเกียงประดับลูกนั่นลูกนี่นะ
ครับ ครับผม อืมก็ วันนี้จะต้องให้ได้สามร้อยลำ
ครับผม
สามร้อยลำคาดใกล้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 จะใกล้จะหมดหรือยังนะใกล้จะจะครบหรือยัง
พนักงานมันก็ห้าสิบกว่า ใกล้ๆแล้วเนี่ยใกล้เลยจะหน่อยจะพอแล้วนี่เพราะว่ามันพนักงานมันเยอะนะสิบห้าสิบกว่าคนแหละ
อ๋อครับ ครับ ทุกคนที่มานี่เต็มใจหมดเลยคุณลุง
ครับเต็มใจหมด
ไม่ได้มีการบีบบังคับ
ไม่มีการบังคับกันเลยครับ
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของเราของทุกปีอยู่แล้วนะ
ครับ
คือนายประชุมเนี่ยก็เริ่มประชุมแล้วก็ปีนี้เรา จะเริ่มทำเรือไฟแล้วนะวันที่นั้นเราไปวันที่เราก็เร่งตัดให้พอ
อือฮึ
ให้พอแล้วก็เตรียมไม้ไว้พอสิ้นเดือนกันยายนแล้วก็วันที่สองที่สามเนาะ ก็เตรียมออกไปละ ขนาดรถก็รถแก่บรรทุกไปนี่ก็ยังไปขอจากร้านเขาแก่ เขาเป็นสปอนเซอร์ให้ครับครับเติมน้ำมันให้เขานะ
อ๋อเป็นของภาคเอกชน ภาคเอกชนเติมน้ำมันให้เขาเอารถเราไป
ครับ
ครับ
ไม่ไม่ไม่ใช้นั่นเพราะว่า คือน้ำมันก็เติมให้เขานะเลี้ยงดูปูเสือเขาไปกินไปแต่ละวันนะนะ
ครับ ครับผม
เขาไปส่งไม้เขาก็มาพวกผมก็อยู่นอนเลย
อ่าคุณลุงก็อยู่นั่นเลย
ครับจนจบเลยละ
มีตั้งโต๊ะตั้งเต็นท์กางเต็นท์
ครับกินข้าวอาศัยนอนอยู่กับวัดท่านเจ้าคุณเขา
อ่า ครับ ครับ
คือท่านใน ท่านเจ้าคุณหลวงคุณเพชรคุณเพชรนะนะวัดสว่าง
ครับ
สุวรรณารามไปนอนพักนะ
ปีนี้มีความตั้งใจขนาดไหนครับคุณลุงเรื่องเรื่องเรือไฟเรา
ผมว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับเพราะว่าผมไม่ขาดสักปีนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือ
แต่ปีนี้
รางวัลเนี่ยรางวัลเนี่ยมีความ
โอ้ หน่อยครับเพราะว่ารูปมันแปลกๆนะคือเราเอฟแบบทำงานนี่แบบว่า ทำแบบใช้ เอออะไรนะ อ่าสร้างสรรค์นะ
ใช้จิตวิญญาณใช้ ความคิดใช้สมอง
สร้างสรรค์นะความคิดและแนวสร้างสรรค์
อ่าแนวสร้างสรรค์
เออแนวความคิดและสร้างสรรค์
ครับ
ความสวยงามยังไม่
อืม
เพราะว่าด้วยแนวความคิดหัวคิดใครจะออกยังไงไปในรูปแบบไหน
ครับ
จัดทำไปเลย ก็ อีกว่างสองสามปีหลังไปได้สี่ปีตลอดเนาะติดต่อกันสี่ปี เดี๋ยวนี้มันก็มาขาดตรงที่ปีที่แล้วนี่ คือทางปอใหญ่เขาให้ทางโรงเรียนเทคนิคมาทำ
อ๋อ
ก็เลยพวกผมไปทำต่อสุดท้ายก็เลยไม่ได้เป็นชมเชยอยู่
อ่า ครับ ครับ
ที่สามอยู่
ครับก็ได้ถือว่าได้ที่สาม
<laughs> ครับถือว่าได้ที่สามแล้ว
แต่ตัวนี้เอาใหม่เอาใหม่วันนี้
ครับปีนี้ตั้งใจใหม่เลย
ปีนี้ปีนี้เห็นว่าพี่ดำมาเป็นศิลปินเอง
เออ ฝีมือครับศิลปินเลย
อ่าเป็นศิลปินแล้วก็คุณลุงก็นำทีมงานมาช่วย
ออกออกเอง ครับ ครับ
ครับ
ออกเองทำเองไปเลยนะ
เอ่อข้าวทงข้าวเที่ยงเพิ่งเสร็จไปเนี่ยเที่ยงบ่ายกว่าๆ
ครับ
ก็เพิ่งทานข้าวเที่ยงกันเสร็จ
ครับ แล้วก็มาเริ่มทำงานต่อ
อ๋อ ก็น้ำชาน้ำชากาแฟอะไรก็หากันมา
ครับหามากิน
ครับผม น้ำคงน้ำแข็งก็แล้วก็แล้วแต่สนับสนุน
อาหารกัน ครับ ครับ ไปเรื่อยๆนะ
เอ่อมีชาวบ้านที่เห็นเราทำงานแล้วมีมาสนับสนุนไหมลุง
มาผู้ช่วยฝ่ายปกครองผู้ใหญ่บ้านเขาก็มา
ครับ
ครับแม่บ้านแม่เบอร์เขาก็ทำ
แม่บ้านเขาก็มาทำอาหารทำกับข้าว
เอ่อทำมาทำอาหารกินกับข้าวให้
อ๋อ
เช้าเที่ยงนะต้มน้ำร้อนน้ำอะไรกาแฟกาแฟนะ
ครับครับถือว่าเป็น ครั้งหนึ่ง
ครับ
ร่วมกันเลยว่างั้นเถอะ
ทุกคนอยากมีส่วนร่วมนะครับคือพูดง่ายถ้าใครไม่ได้มาในจุดนี้แล้วมันจะรู้สึกน้อยใจตัวเอง
อืม อ่าเสียดายนะนะพี่ดำเสียดายเนาะ
เสียดายเสียดาย ขนาดไปทำนี่ยังไปดูอีกนะ
ครับ
เวลาปล่อยดิ
ไปให้แรงเชียร์แรงใจ
ไปแรงเสียแรงใจนะถ้าอำเภอนาว่าไปจะรู้เลย
อื
นาว่านาว่านาว่า
ม อืม
คนที่อยู่ในในแพเรือเขาเรียกเขามาฟังแล้ว
ครับ
นาว่าเป็นยังไงดูสวยไหม สวยอ่ากระเจียนะ
อื ม ครับ
แรงเชียร์เรา
แล้วก็ ใจมันก็โอ้ตื้นตันใจนะมันมันเหมือนกับเราไปได้อากาศบริสุทธิ์เนาะ
โอ้ยมันกำลังใจครับครับ เวลาปล่อยเรือ
ใช่
คุณลุง
ไปนี่ก็เวลาจุดพลุนะพลุบั้งไฟดอกนะ
ลุงได้ลงเรือกับเขาไหม
ก็ลงนะครับ
ตอนตอนจุดนี้ก็ต้องได้ลงได้ไหมฮะ
ทุกคนนะครับ
ลงเหมือนกันครับ
อ๋อทุกคน
ทุกคนเลยล่ะสี่สิบห้าสิบนาย
เพราะว่าเวลาเราจุดไฟเสร็จเนี่ยเราต้องประจำที่นะครับแต่ละจุด
เออ แต่ละห้องละห้องนะ
พอ
ชอบ
ตะเกียงไฟดวงไหนมันดับเนี่ยเราต้องวิ่งเข้าไปเติมใหม่จุดใหม่
อย่าให้ขาดดอก
อ๋อครับ
ครับไม่ไฟมันอยู่ตลอดนะครับแต่ละ
อืมอืมอืมประจำไว้อยู่ตรงนั้นเลย
ครับจะประจำที่แต่ละ
แสดงว่าอยู่ข้างบนก็ต้องมีมีทีมงาน
ครับทุกคนเลย ครับทั้งหมดเลย
อ่ามีระบบสื่อสารกันว่าตรงนี้
ครับห้าสิบกว่าคนอยู่อยู่นั่นหมด
อ๋อครับ ครับครับ
ตั้งแต่สูงลงต่ำตั้งแต่สูงลงต่ำนะมันจะมีทุกห้องทุกห้องลงมารับผิดชอบห้องนี้ก็คือสมมติว่า
ครับ
มันจะเป็นชั้นนะครับเป็นชั้นนั่งรามนะ
ลูกพระสังฆราชร้อยปีก็
ครับ
เป็นชั้น
ไฟตรงไหนมันดับมาเราต้องรีบติดเพราะว่ากล้องทางทางฝั่งที่เขาจะถ่ายนะ
ครับครับ
ถ่ายความสวยงาม
ครับ
เวลาปล่อยเขาต้องเอาอย่างนั้น
ครับ
แต่ใครจะอยู่จุดไหนชั้นไหนก็เลือกเอาถ้าสูงหน่อยก็ตัวเล็กๆวัยรุ่นหน่อยแข็งแรงขึ้นข้างบนเนี่ย
ครับ
จุดไฟ
ปี
เรา
อ่าถ้า
ปีที่แล้วนี่นั่นมามั้งปีที่แล้วมันอนุรักษ์อนุรักษ์
เติมไฟ เติมน้ำมันอย่างนี้ น้ำมัน
อ่ามามา
เออจัดให้นะเออก็มาประมาณว่านี่แหละ
มามาอยู่กับพวกผมนี่แหละครับอ่าครับ
มาว่าไปแล้ว
มาผมไม่ได้เอามานะครับแต่อนุรักษ์เข้ามาแต่ว่า
อ่านั่นแหละนั่นแหละเออเออนั่นแหละมา
ตอนที่ไหลเนี่ยก็อยู่ด้วยกันที่นครพนม
ครับครับ
ครับผมที่ไหลเรือไฟกันไป
ครับก็คือที่เราทำนะมันเราจะเน้นความสามัคคีมากกว่านะครับก็คือเรื่องรางวงรางวัลนั่นนี่เราก็ไม่คาดหวังหรอกครับ
ครับ ครับ
แต่ว่านี่มันเป็นประเพณีของเราอยู่แล้วนะ
ครับ
ที่เราทำมาก็ จิตวิญญาณของเรายังไงก็เรือไฟอ่ะนครพนมอ่ะขึ้นชื่อก็เรือไฟใช่ไหมครับถ้าเรามีโอกาสเข้ามาในจุดนี้เราจะรู้สึกว่าภูมิใจนะครับ
ครับ อืม ครับ
ที่เรามีส่วนร่วม
ยิ่งยิ่งปีนี้พี่ดำเป็นศิลปินเอง
ครับยิ่งปีนี้และยิ่งผมได้ลงมา <laughs> ลงมือทำเองนี่ผมบอกว่าโอ้ย
ภูมิใจมาก
ผมภูมิใจมากแล้วครับแล้วก็ดีใจนะครับที่นายให้โอกาสผมอย่างนี้
แล้วแล้วท่านนายอำเภอวีระท่านก็บอกว่าไม่ได้คิดมากอะไรเท่าไหร่แต่จะเอาที่หนึ่งให้ได้
ครับ ครับ ครับนี่แหละครับก็คือว่าถ้ายิ่งได้รางวัลมามันก็จะเป็นไอ้มีชื่อเสียงแก่อำเภอนาว่านะครับความภาคภูมิใจก็คืออย่างผมผมก็บอกแล้วว่าผมจบแค่ป
ความภาคภูมิใจ ครับ
หกเนี่ย
ครับ
เรียนแค่อ่านออกเขียนได้ผมไม่ได้จบวิศวกรไม่ได้ เป็นนักออกแบบอะไรออกมานะครับแต่การมาทำ
มัน มันจะมีอยู่ มันจะมีอยู่ช่วงช่วงหนึ่งพี่ดำก็คือเรือไฟที่เขาเวลาเขาปล่อยมาเนี่ยเขาจะประกาศทั้งแม่น้ำเลยว่า
ครับ ครับ
เรือไฟจากอำเภอนาว่าใครยาวเท่าไหร่และศิลปินผู้สร้าง
ครับ ครับ
มันก็จะมีชื่อพี่ดำอยู่ตรงนั้นด้วย
ครับ นี่แหละครับก็คือความภูมิใจนะครับแล้วถ้าได้รางวัลก็คือ
อ่า
เป็นหน้าเป็นตาให้อำเภอเรานะครับ
ครับ
แล้วก็จังหวัดนครพนมไปด้วยมีชื่อเสียงไป
ครับ ครับ
นะครับนี่
ครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับเดี๋ยวเราจะพาไปสอบถามอีกหลายๆท่านที่เข้ามาร่วมทำงานในวันนี้นะครับซึ่ง
เราร่วม
ด้วยความเต็มใจกันทุกๆคนว่า ถึงเวลา ที่จะต้องทำในส่วนนี้ต้องทำมามามาทำให้ได้นะครับไม่ได้คิดว่าจะเสียเวลาหรืออะไรอย่างต่างๆเดี๋ยวผมจะทำพาท่านผู้ชมไปดูครับ
ไม่ได้คิดค่าจ้างรางวัลอะไรเลยนะ
เริ่มท่านผู้ชมครับเราจะมาพบกับ ท่านที่เข้ามาร่วมตัดไม้อีกท่านหนึ่งก็เดี๋ยวผมจะได้สอบถาม ชื่อนามสกุลแล้วก็ตำแหน่งที่ท่านเป็นอยู่แล้วก็ที่มาในวันนี้นะครับสวัสดีครับคุณลุงครับ อขอทราบชื่อครับผม
ผมอำนวยพัสดีครับผม
ตำแหน่งเป็นอะไรครับคุณลุงครับ
เป็นพลสครับผม
เป็นพลส
ครับ
มาวันนี้เนี่ยมาตัดไม้
มาตัดไม้เพื่อทำเรือไฟ
ทำเรือไฟ
ของอำเภอนาว่าครับผม
ถูกเกณฑ์มาไหมครับหรือว่าตั้งใจมาจริงๆ
ไม่ครับนี่สมัครใจแบบว่าหนึ่งปีมีครั้งครับ
ครับ
แต่พวกเราสอนจะร่วมกันตัดไม้ทำเรือไฟทุกปีครับผม
ครับครับผม
ครับ
ภูมิใจไหมครับคุณลุงได้มีส่วนร่วม
ครับ ภูมิใจครับที่ได้มีส่วนร่วมในการของอำเภอของเรา พอเรือไฟนี้มันก็เราทำขึ้นประจำทุกปีของนครพนมนะครับ
ครับ
เออนครพนมทุกปี ปีนี้ก็หวังว่าจะ ร่วมกันทำขอให้ได้เอาที่หนึ่งครับ
อือฮึ
หวังว่าเอาที่หนึ่ง
ครับต้องเอาที่หนึ่งให้ได้
ครับเพราะว่าเคยได้ที่หนึ่งมา แต่ปีก่อนก็ได้ที่หนึ่งมาแล้วแต่ว่าปีปีกายนี้ก็ทำอยู่ก็ไม่ได้แต่ว่าปีนี้ขอเอาที่หนึ่ง
เอาเอาทวงเอาตำแหน่งคืนว่างั้นเถอะ
เออทวงตัวเองคืนครับ
อ่าที่มานี่กี่ปีแล้วที่คุณลุงอยู่ตรงนี้ได้มาทำร่วมไม้ร่วมมือกันอยู่ตรงนี้
ปีนี้เป็นปีที่สามครับผม
เป็นปีที่สามแล้วนะฮะ
ครับปีที่สาม
ที่ได้ทำงานร่วมกันกับทางอำเภอ
ครับ ปีที่สามครับผม
กับท่านในอำเภอวีระเนี่ยคุณลุงได้เจอกับท่านได้ร่วมทำงานแล้วท่านเป็นคนยังไงครับ
ท่านนายอำเภอพีระนี่เป็นคน ใจดี คนใจดีคนอบอ้อม คบง่าย เป็นมิตรกับทุกคน
ครับ
ครับ
อืม ไม่ได้อยู่เป็นเหมือนนายเหมือนลูกน้องไม่ได้อะไรอย่างนั้น
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ
ครับ
ครับเป็นกันเป็นเป็นกันเองครับเป็นกันเองครับ
เป็นเป็นคนที่กันเองมาก ครับ ก็ถือว่าอยากจะมา
ครับ
ร่วมแรงร่วมใจกันอยู่อย่างนี้
ครับผม
ครับผม ก็เต็มที่
เต็ม
วันนี้
เต็มเต็มที่ เต็มที่สำหรับเรือไฟปีนี้
ครับ
ครับ พวกพลสของเราทั้งหลายนี่ก็ร่วมใจเรื่องการทำเรือไฟ เพราะว่ามันแปลว่าหนึ่งปีก็มีครั้งเดียว รวมใจกันทำ
ครับ
หวังว่าปีนี้ทำด้วยจิตวิญญาณหวังว่าจะเอารางวัลที่หนึ่งอีกเหมือนกับปี
อ่า ทวงคืนให้ได้ว่างั้นเถอะ
ทวงคืน เพราะมันได้ที่หนึ่งก็หลายครั้งแล้ว
ครับ
ครับเพราะว่ามันเป็นวักปีการนี้ไม่ได้ปีนี้ขอเอาที่หนึ่งอีก
ครับ
ครับผม
ครับผมนี่ก็คือ น้ำจิตน้ำใจของพลสอีกท่านหนึ่งนะครับที่ เข้ามาร่วมทำงานกับทางอำเภอโดยไม่ได้คิด คำนึงถึงการเสียเวลาถึงถึงค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวอีกหนึ่งท่านนะครับผมจะให้ท่านได้พบกับอีกคุณลุงอีกหนึ่งท่านสวัสดีครับคุณลุงท่านรองรองประธานพลส
รองประธานครับครับผม
คุณลุงชื่ออะไรครับ
ผมชื่อนายหนาซาสงวนครับเป็นรองประธานพลสครับอำเภอนาว่าครับ
ครับ เป็น หมู่ที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ผมอยู่หมู่ที่หนึ่ง
หมู่ที่หนึ่ง
ตำบลท่าเรือครับ
ครับท่าเรือ
ครับผมท่าเรือครับ
ไกลไหมครับจากจากนาว่าไปท่าเรือ
ประมาณหกกิโลครับผม
ประมาณหกกิโล
ครับ
คุณลุงวันนี้เอารถอะไรมาครับ
ผมเอารถปิกอัพมาครับ
รถปิกอัพมา
ครับผม
ไม่ได้คิดอะไรนะครับมาวันนี้
ไม่ไม่ครับไม่มีไม่คิดค่าน้ำมันน้ำมันเต็มใจ
เต็มใจ เต็มใจเลย
มาด้วยใจรักของทำเรือไฟอำเภอนาว่านี่ครับ
กี่ปีแล้วที่คุณลุงร่วมทำงานด้วย
ผมทำงานเรือไฟมาตั้งแต่ ยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
โอ้ยี่สิบปีแล้ว
อืมผมเข้ามาเป็นพลสนี้พศสามศูนย์ครับ
โอ้สามศูนย์เดี๋ยวนี้คุณลุงเท่าไหร่ละ
เออ เดี๋ยวนี้ผมห้าสิบเก้าแล้วครับ
ห้าสิบเก้าโอ้
ห้าสิบเก้าปีแล้วครับ
ก็ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์นะครับท่านผู้ชม
ครับ เรื่องเรือไฟผมทำร่วมกับ
เริ่มทำตั้งแต่ฐานว่างั้นเถอะ
เริ่มทำแต่ฐานครับแต่แพเริ่มตัดไม้ไผ่ก่อนไม้ไผ่ที่ทำแพ
ตั้งแต่แพ ครับ
แล้วก็มาร่วมกันตัดไม้ เสียงไผ่นี่ไปทำโครงสร้างของเรือไฟครับผม
ครับ
แล้วก็ทางวิทยากรเขาก็ทำภาพต่างๆที่คนแยกแยกกันทำครับ
ครับครับ
แยกกันทำ
ครับ
ครับผม
ก็ภูมิใจภูมิใจไหมครับคุณลุง
ทำทำ โอ้ผมภูมิใจมากครับที่ทำมาให้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศไทยเรามาชมครับเพราะว่ามีกำลังใจมากครับตอนนั้นครับ
ภูมิใจมาก ครับ จากที่คุณลุงต้องได้มาทำงานด้วยแล้วกลับไปถึงบ้านด้วยเนี่ยต้องไปขอขอชาวบ้านเราไหมว่าจะต้องให้ความร่วมมือเอาข้าวเอาน้ำอะไรเข้ามาช่วยเหลือทางอำเภออีกด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับเพราะว่า ทาง อำเภอนาว่านี่ลงมติกันว่าแต่ละหมู่บ้านนี่ต้อง มีข้าวสาร หมู่บ้านละสิบกิโล
อือฮึ
ห้าสิบแปดหมู่
ครับ
มาสมทบเพื่อจะเอาไป เป็นอาหารทำอาหารกินที่ไปทำเรือไฟครับ
ครับ
เออยี่สิบกว่าวันเนี่ยนะครับเออ
อ๋อ
ทางชาวบ้านแล้วก็พวกแม่บ้านอะไรก็เวลาเราไปตัด ไม้ไผ่อำเภอไหนเออตำบลไหนตำบลไหนก็ตำบลนั้นก็เป็นเจ้าภาพร่วมครับ
อ๋อ
ทำอาหารการกินหรือว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอบตอะไรก็มาช่วยกันครับเออชาวบ้านก็ทำอาหารการกินกัน
ครับ
แบบว่าม่วนซื่นหัวแซวกันครับสนุกสนานครับ
อืม สนุกสนานว่างั้นไม่ได้เหนื่อยเลยเนาะคุณลุงเนาะ
ไม่ครับไม่ไม่ครับ
เออถือว่าเหมือนกับไปเที่ยวไปอะไรเนี่ยนะเนี่ย
ครับครับอะไรทำมันเป็นแบบว่ามันเป็นมติของอำเภอเราแล้วเราก็ทั้งอำเภอทั้งจังหวัดเราเนาะ
ครับ
เราก็ต้องทำทำด้วยจิตวิญญาณของชาวอำเภอนาว่านี่นะครับ
ครับผม
แทบจะทุกครัวเรือนแหละครับที่ว่าให้กำลังใจพวกพลสหรือว่าให้ทางอำเภอ
ครับ ครับ
ครับเวลาจะเราจะมือจะวันที่จะไหลเรือไฟนะครับ ก็มีอบตมีชาวบ้านเอาอะไรอาหารการกินไปรวมให้พวกพลสกินอยู่ตรงโน้นนะครับ
อ๋อ
ตรงบริเวณเรือไฟเรานะครับ
ครับคุณลุงก็ต้องได้ไปที่นครพนมด้วย
เออ ไปครับไปครับจนเสร็จครับจนเสร็จกู้เรียบร้อยเสร็จก็มา
จนเสร็จ ไม่ได้เกี่ยวว่าจะได้ที่เท่าไหร่หรืออะไรไม่เกี่ยวมีมี
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ครับเพราะว่าอุดมการณ์ของผมก็คือว่า ให้ช่วยช่วยกันแบบว่าให้นครพนมเรามีการท่องเที่ยว
ครับ
มากเยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ครับ
ครับผม
อุดมการณ์ครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณลุง ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คืออีกหนึ่งเสียงและแล้วก็หลายๆเสียงของพี่น้องชาวพลสและก็คณะกรรมการหมู่บ้านที่เข้ามาร่วมทำงานร่วมจิตร่วมแรงเป็นจิตใจอันหนึ่งอันเดียวเพื่อที่จะสร้างเรือไฟเกิดขึ้นมานะครับเรือไฟลำหนึ่งถึงจะมูลค่าไม่ได้มากมายอะไรนักแต่น้ำจิตน้ำใจของผู้ที่เข้าร่วมทำงานด้วยมีความมากมายเป็นอย่างยิ่งอนุสรณ์บุญทองล้วนสวัสดีครับ